ส่งกำลังใจทั้งโซเชียลภรรยาของเอส กันตพงศ์เผยอาการล่าสุดของ และเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายคนคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเป็นข่าวที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับพระเอกหนุ่มดังอย่างเอส กันตพงศ์ที่เกิดวูบหมดสติในทางช่อง หลังจากที่พระเอกชื่อดังเอส กันตพงศ์นั้นบำรุงรักเกิดเหตุการณ์ที่วูบหมดสติท่ามกลางงานเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา และที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนและอาการน่าเป็นห่วงต้องหลังจากนั้นทางด้านต้นสังกัดก็ได้แจ้งว่าอาการของตอบสนองในต่อการรักษาแล้วแต่ล่าสุดภรรยาของเอส กันตพงศ์นั้นก็ยังเนติน่านั้นวงเคลียร์นั้นก็ก่อนที่จะหน้านี้ก็ได้โพสต์ข้อความน่าจะสู้ต่อไปด้วยกับสามีที่ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการของเอส กันตพงศ์โดยเผยว่าเรากำลังเดินทางไปด้วยกันนะที่รักและฉันก็รู้ว่าหลายคนก็ต้องการทราบเกี่ยวกับอาการของเอสและฉะนั้นก็ต้องอัปเดตอาการว่าอาการของเอส กันตพงศ์นั้นเขาก็ยิ่งยังวิกฤตอยู่และแพทย์ก็ขอให้เราดูแลทุกวันวันต่อวันนั้น และยังมีการถอดสอบปลายอย่างที่ต้องทำเพื่ออาการของเขาดีขึ้น ฉะนั้นพยายามอย่างอัปเกรดและให้เร็วที่สุดและเพื่อเท่าที่จะทำได้ฉันก็ขอบคุณคุณทุกๆคนที่ครั้งนี้สำหรับทุกกำลังใจที่เราต้องหวังและอธิษฐานต่อไปนะคะ